สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมานำเสนอรายงานการประเมินคุณภาพการให้บริการด้วยวิธี SERVQUAL ค่ะ โดยมีกรณีศึกษานะคะก็คือ Grab Food ที่มาในการทำรายงานนี้ของเราคืออะไร เครื่องมือที่เราจะใช้คืออะไร และผลการศึกษาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะที่มี การเกิดโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะทำให้หลาย ๆ บริษัทนะคะ ประกาศให้มีการ work from home นะคะ รวมถึงสถานศึกษานะคะ ก็มีการจัดให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ซึ่งจากการกักตัวอยู่บ้านของประชาชนนะคะ ก็ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคในเรื่องของการใช้ออนไลน์ food delivery ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะ food delivery ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือสมาร์ทโฟนนะคะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ เช่น Line Man Grab Food หรือว่า Food Panda นะคะ เนื่องจากแอปพลิเคชันเหล่านี้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่าย แล้วก็มีความสะดวกรวดเร็วด้วยค่ะ โดย Food Delivery ที่ผู้วิจัยสนใจนะคะ ก็คือบริษัท Grab จำกัดค่ะ ซึ่งให้บริการทั้งเรียกรถ การจัดส่งอาหาร และการจัดส่งสินค้าต่างๆ รวมไว้ในแอปพลิเคชันเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นของแอปนี้เลยค่ะ Grab Food นะคะก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่รวมร้านอาหารทั้งร้านที่อยู่ใกล้กับผู้บริโภค ร้านดังนะคะ รวมถึงร้านที่อยู่ในห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งจะให้บริการโดยการไปรับแล้วก็จัดส่งให้แก่ผู้ใช้บริการนะคะถึงที่ค่ะ ผู้วิจัยนะคะได้มีความสนใจที่จะศึกษาในเรื่องของคุณภาพการให้บริการของ Grab Food นะคะด้วยวิธี SERVQUAL หรือ Service Quality นั่นเองค่ะ ในแนวคิดการพัฒนาสิ่งที่ลูกค้าได้รับจากบริการนะคะ ให้เหนือความคาดหวังของลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจในบริการค่ะ และเพื่อให้ทราบถึงคุณภาพการให้บริการนะคะ จากสิ่งที่ลูกค้าได้รับ และความคาดหวังของลูกค้าค่ะ ด้วยการพัฒนาคุณภาพการให้บริการทั้ง 5 ด้านนะคะ ซึ่งก็คือความเชื่อถือไว้วางใจ การให้ความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการ ความเป็นรูปธรรมของบริการ ความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจในผู้รับบริการ และการตอบสนองของผู้รับบริการค่ะ
วัตถุประสงค์ของการศึกษาของพวกเรานะครับ ก็เพื่อจะศึกษาระดับคุณภาพในการให้บริการของ Grab Food นะครับ และเปรียบเทียบความคาดหวังและการรับรู้ของผู้รับบริการครับ และเพื่อระบุประเด็นที่ Grab Food ควรที่จะเร่งปรับปรุงและพัฒนามากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งประโยชน์ในการศึกษาครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะทำให้ทราบระดับคุณภาพในการให้บริการของ Grab Food นะครับ จากการรับรู้และความคาดหวังของผู้รับบริการนะครับด้วยวิธี SERVQUAL และผลการศึกษาครั้งนี้นะครับ จะทำให้ Grab Food เนี่ยทราบถึงคุณภาพในการให้บริการ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับผมโดยขอบเขตในการศึกษาของพวกเรานะครับมีอยู่ 3 ด้านนะครับ นั่นก็คือขอบเขตด้านเนื้อหานะครับ จะเป็นการศึกษาการรับรู้และความคาดหวังของผู้รับบริการ2นะครับคือขอบเขตด้านประชากรนั่นก็คือนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตบางแสนนะครับ โดยมีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 45 คน และขอบเขตด้านระยะเวลานะครับ โดยระยะเวลาที่เราศึกษาเนี่ยอยู่ในเดือนมกราคม ในการดำเนินงานของพวกเรานะครับ ได้กำหนดกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างก็คือนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตบางแสนนะครับปีการศึกษา 2563 โดยมีกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด 45 คน ซึ่งเราได้มีการนำวิธีการกำหนดกลุ่มตัวอย่างของทาโร่ยามาเน่มาใช้นะครับ เนื่องจากการกำหนดขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสม จะส่งผลให้ผลของการวิจัยเนี่ยมีความเที่ยงตรง และสามารถนำประยุกต์ใช้ได้จริงครับ
ถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของเครื่องมือที่ใช้นะคะ โดยผู้ศึกษานะคะจะใช้แบบสอบถามเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ โดยที่แบบสอบถามนะคะ ก็ได้ศึกษาวิธีการสร้างจากเอกสารต่างๆ งานวิจัยแล้วก็ทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะคะ รวมถึงแบบสอบถามยังใช้แนวคิดเรื่องคุณภาพการบริการ ด้วยเครื่องมือการประเมินคุณภาพการบริการแบบ SERVQUAL นะคะ ซึ่งก็จะครอบคลุมทั้งหมด 5 ด้านที่กล่าวไปข้างต้นเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะนำแบบสอบถามนะคะ ไปแจกโดยจะใช้วิธีแบบ Intercept Survey นะคะ ซึ่งก็คือเป็นวิธีที่นำแบบสอบถามไปแจกให้แก่กลุ่มตัวอย่างตามสถานที่ต่างๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำถามคร่าวๆนะคะ ที่อยู่ในแบบสอบถามนะคะ ตัวอย่างเช่นคำถามแรกนะคะ พนักงานจัดส่งสินค้าได้ถูกต้องครบถ้วนตามคำสั่งซื้อหรือไม่นะคะ ถัดมานะคะคือคำถามที่2นะคะ สามารถมั่นใจได้ว่าจะได้รับสินค้าแน่นอนและจะไม่ถูกยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ ส่วนตัวอย่างคำถามที่3นะคะก็คือ การจัดส่งมีคุณภาพนะคะ สินค้าไม่ได้รับความเสียหายระหว่างการจัดส่งค่ะ ซึ่งคำถามทั้งหมดที่อยู่ในแบบสอบถามนะคะ ล้วนจะเป็นคำถามในเชิงบวกทั้งสิ้นเลยค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับนะคะ เริ่มที่ระดับแรกก็คือ ระดับดีมากนะคะ จะให้ 5 คะแนนนะคะ ระดับดีนะคะให้ 4 คะแนนนะคะ ระดับปานกลางนะคะ ก็จะให้ 3 คะแนนค่ะ ระดับน้อยนะคะจะอยู่ที่ 2 คะแนนค่ะ และสุดท้ายนะคะ ระดับที่น้อยมากก็จะให้ 1 คะแนนค่ะ ในส่วนถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สถิติที่ใช้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือการนำคำตอบของกลุ่มตัวอย่างนะคะ มาคำนวณหาค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำค่าเฉลี่ยมาคำนวณความต้องการที่แท้จริงของผู้ใช้บริการนะคะ ซึ่งสามารถคำนวณได้จากค่าระดับความคาดหวังนะคะ ลบกับค่าระดับการรับรู้นะคะจากนั้นนะคะก็จะได้ GAP ออกมานะคะ แล้วก็นำ GAP ที่ได้มาจัดอันดับนะคะ เพื่อหาประเด็นที่ต้องเร่งแก้ไขปรับปรุงต่อไปค่ะ
ค่ะในส่วนของหัวข้อถัดมานะคะ จะเป็นในส่วนของผลการศึกษาค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็น 5 หัวข้อย่อยดังต่อไปนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามค่ะ จากการลงพื้นที่นะคะ มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 65 คน ซึ่งเกินจากเป้าหมายแรกที่ตั้งไว้ก็คือ 45 คนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางเราจึงได้ทำการตัดจำนวนผู้ที่ไม่เคยใช้งานออกทำให้เหลือผู้ตอบแบบสอบถาม 51 คนค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งออกได้เป็นเพศหญิง 44 คน เพศชาย 6 คน แล้วก็เพศทางเลือกอีก 1 คนค่ะ และสามารถแบ่งตามระดับชั้นการศึกษาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ชั้นปีที่ 1จำนวน 15 คน ชั้นปีที่ 2จำนวน 12 คน ชั้นปีที่ 3จำนวน 11 คน ชั้นปีที่ 4จำนวน 11 คน ชั้นปีที่ 6จำนวน 1 คน แล้วก็ชั้นปริญญาเอกอีกจำนวน 1 คนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของพฤติกรรมการใช้บริการของผู้ตอบแบบสำรวจค่ะ ซึ่งทางเรานะคะได้กำหนดเกณฑ์ในการแบ่งพฤติกรรมเนี่ยไว้ด้วยกันทั้งหมด 3 เกณฑ์ดังต่อไปนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่เกณฑ์แรกนะคะ ก็คือความถี่ในการใช้บริการค่ะ ซึ่งโดยส่วนมากนะคะ จะมีการใช้บริการต่ำกว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์อยู่ที่จำนวน 22 คนค่ะรองลงมานะคะ ก็คือการใช้บริการ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์อยู่ที่จำนวน 17 คน 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ 11 คน แล้วก็ 5-7 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ มีเพียง 1 คนเท่านั้นค่ะ เกณฑ์ตัวที่ 2 นะคะ ก็คือค่าใช้จ่ายในการใช้บริการต่อครั้งค่ะ โดยส่วนมากนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายในการใช้บริการต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 1-200 บาทนะคะ ซึ่งมีจำนวนมากถึง 29 คนรองลงมานะคะ ก็คือต่ำกว่า 100 บาท ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 20 คน และเกณฑ์สุดท้ายเกณฑ์ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือช่วงเวลาที่นิยมใช้บริการค่ะ โดยช่วงเวลาที่มีความนิยมมากที่สุดนะคะ ก็คือช่วงบ่ายค่ะ มีจำนวนผู้ใช้บริการทั้งสิ้นเนี่ย 14 คน และมีจำนวนผู้ใช้บริการนะคะ 13 คนในช่วงเวลาเที่ยงและเย็นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของการประเมินผลความพึงพอใจของผู้ใช้บริการในแต่ละด้านค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลในการประเมินคุณภาพการบริการทั้ง 5 ด้าน มาทำการคำนวณหาค่าเฉลี่ย เพื่อให้ทราบว่าระดับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการในแต่ละด้านเป็นอย่างไร ซึ่งสามารถแสดงผลออกมาได้ดังตารางต่อไปนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำมาเปรียบเทียบหาค่าความต่างกับค่าความคาดหวังของผู้ใช้บริการในแต่ละด้าน ซึ่งในตรงนี้นะคะ เราเนี่ยก็ได้ทำการคำนวณหาค่าเฉลี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เพื่อเปรียบเทียบดูนะคะว่าความแตกต่างระหว่างการรับรู้ของผู้ใช้บริการกับความคาดหวังของผู้ใช้บริการมีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ หัวข้อถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของการจัดลำดับผลต่างของค่าเฉลี่ยความคาดหวังและการบริการค่ะ ซึ่งสามารถจัดลำดับได้ดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับที่1นะคะก็คือด้านของความมั่นใจมีผลต่างอยู่ที่ -0.1177 นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าไม่พึงพอใจและควรเร่งแก้ไขมาเป็นอันดับที่1ค่ะรองลงมานะคะก็คือด้านความเอาใจใส่มีผลต่างอยู่ที่ -0.0196 ค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าไม่พึงพอใจเหมือนกันและควรเร่งแก้ไขมาเป็นอันดับที่2ค่ะอันดับที่3นะคะก็คือในด้านของความเชื่อถือและความไว้วางใจค่ะมีผลต่างอยู่ที่0ซึ่งนั่นหมายความว่าระดับของความพึงพอใจและระดับของความคาดหวังนะคะอยู่ในระดับเดียวกันค่ะและอันดับสุดท้ายอันดับที่4นะคะมีความพึงพอใจมากที่สุดมีผลต่างอยู่ที่ 0.0392 ค่ะซึ่งในที่นี้นะคะจะเป็นในด้านของความเป็นรูปธรรมแล้วก็ด้านการตอบสนองนั่นเองค่ะ และหัวข้อสุดท้ายของในส่วนผลการดำเนินงานนะคะนั่นก็คือประเด็นสำคัญและแนวโน้มในอนาคตค่ะปัจจัยที่ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เลือกให้ความสำคัญในการเลือกใช้บริการนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพของการบริการค่ะคิดเป็น35%รองลงมานะคะก็คืออัตราค่าใช้จ่ายคิดเป็น33%ค่ะถัดมานะคะก็คือความสะดวกสบายในการใช้บริการคิดเป็น31%และเพื่อนใช้อีก2%ค่ะจากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะคะพบว่า96%มีแนวโน้มที่จะใช้บริการต่อไปในอนาคตมีเพียงแค่4%เท่านั้นค่ะที่มีแนวโน้มจะไม่ใช้บริการอีกแล้วในอนาคต
ค่ะถัดมานะคะในส่วนของการสรุปผล จากการศึกษาการวัดคุณภาพการให้บริการของธุรกิจ Grab Food ด้วยวิธี SERVQUAL เนี่ยเราพบว่าค่าประเด็นที่มีค่าความแตกต่างระหว่างการรับรู้ของผู้บริโภค และค่าความคาดหวังเนี่ยประเด็นที่มีความต่างมากที่สุดเลยก็คือ 1. ประเด็นด้านความมั่นใจในการให้บริการนะคะ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับการ คุณภาพของการจัดส่งสินค้าว่าสินค้าจะไม่เสียหายระหว่างการขนส่ง และประเด็นที่ 2 เลยก็คือประเด็นด้านความเอาใจใส่ในการให้บริการ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการมีใจให้บริการของพนักงานขนส่งนะคะ โดยในแบบสอบถามเนี่ยเราได้มีการถามถึงในกรณีที่มีข้อผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการใช้บริการเนี่ยแล้วผู้ให้บริการขนส่งอะค่ะมีความพยายามหรือเอาใจใส่ในการที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้าง และนี่นะคะก็คือ 2 ประเด็นที่ผู้ใช้บริการยังไม่พึงพอใจและ GrabFood จะต้องปรับปรุงนะคะ และในส่วนของอีก 3 ด้านที่เหลือเนี่ยเราพบว่าผู้ใช้บริการพึงพอใจต่อการให้บริการแล้ว แต่ว่าจากค่าสถิติอะค่ะเราพบว่าค่าความพึงพอใจการรับรู้อะค่ะมันสูงกว่าความคาดหวังไปนิดเดียว นั่นหมายถึงว่าการให้บริการอะค่ะเขาพึงพอใจแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการสุ่มการทำแบบสอบถามของเราอะค่ะ เรามีกลุ่มตัวอย่างค่อนข้างน้อย ดังนั้นค่าที่ได้ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อน ดังนั้นเพื่อเป็นการที่ดีแล้วอะค่ะ เราเสนอแนะว่า Grab Food ควรมีการปรับปรุง โดยให้ความสำคัญ 1 คือประเด็นด้านความมั่นใจ และ 2 คือประเด็นด้านความเอาใจใส่เป็นสำคัญ และพัฒนาในอีก 3 ด้านที่เหลือ โดยให้ความสำคัญรองลงมานะคะ ค่ะ และในส่วนของคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ในการทำแบบสำรวจเนี่ยเราได้มีการสอบถามผู้ตอบแบบสอบถามเพิ่มเติมว่าประเด็นไหนที่ผู้ใช้บริการเนี่ยให้ความสำคัญมากที่สุดในการเลือกใช้บริการ Food Delivery เพื่อให้เรามั่นใจว่าประเด็นด้านคุณภาพเนี่ยมันสำคัญจริงไหมหรือผู้ใช้บริการเนี่ยยังมีประเด็นไหนที่เขาให้ความสำคัญอีกบ้าง แล้วจากการสำรวจนะคะ เราพบว่าประเด็นที่ผู้ใช้บริการให้ความสำคัญประเด็นแรกเลยก็คือ 1 ด้านคุณภาพถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าประเด็นที่ตามมาติดๆเลยก็คือด้านของราคา ซึ่งสัดส่วนเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันมาก ประเด็นแรกอะประมาณ 35% แล้วประเด็นที่ 2 ประมาณ 33% ดังนั้นเราจะเห็นว่าด้านคุณภาพอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญกับการใช้บริการ Grab Food ขนาดนั้น ดังนั้นคำแนะนำของทางกลุ่มนะคะ ก็คือว่าทาง Grab เนี่ยควรมีการปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการก็จริง แต่ก็ต้อง balance ไปกับการกำหนดราคาที่เหมาะสม ซึ่งการสมดุล 2 ประเด็นนี้ จะสามารถช่วยทำให้ Grab Food นะคะรักษาฐานลูกค้า แล้วก็ทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ใช้บริการเนี่ยเกิดความ loyalty หรือจงรักภักดีต่อแบรนด์ แล้วก็ใช้บริการ Grab Food ต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือผลของการศึกษาคุณภาพการให้บริการ Grab Food ของทางกลุ่มเรา ในช่วงโควิดก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ